สวัสดีครับ มาอยู่กับผมนะครับ ช่างต่อครับ ช่างต่อพาทำครับ วันนี้เราพากันมานอกสถานที่นะครับ ผม เรามา ติดตั้ง ประตูสไลด์ all new commuter คันนี้กันนะครับผม ครับก่อนเริ่มงานนะครับ เราก็จะมามีแปะกันรอยกันอะไร หน่อยหนึ่งเพื่อ safety ให้รถลูกค้านะครับผม ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เตรียมพร้อมประกอบครับ ส่งงานครับผม ก็ ของเราจะเป็นระบบสายพานนะครับผม มีระบบเซ็นเซอร์แหแสงให้สองจุดนะครับ มีสวิตช์ที่ด้านหน้าคนขับให้นะครับ power door off มี สวิตช์เปิดปิดประตูนะครับผม สวิตช์เปิดปิดประตูอยู่ด้านบนครับ power door off อยู่ด้านล่างครับผม ครับ เรียบร้อยครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับมาส่งงานกันครับ รีโมทนะครับผมเปิดปิดด้วยรีโมทได้นะครับ ได้ครับ ปิด มีเซ็นเซอร์ให้นะครับผม คลิกมือใช้งานได้ครับ มีสวิตช์ที่ด้านหน้าคนขับให้นะครับ เดี๋ยวลองกดสวิตช์ด้านหน้าให้ดูหน่อยครับผม เปิดครับ มีเซ็นเซอร์แสงให้นะครับ เรา test กัน ถอยกลับนะครับ โอเคขอบคุณครับ